สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเราสองมิสเตอร์บีเฮิร์บครับผมอาจารย์วีกิจประกรณ์และ
สวัสดีครับ ผมปราโมทชาไทยครับผม
วันนี้เราลงพื้นที่นะครับทั่วทั้งประเทศกันเลยไปเจอเจอกับแฟนๆรายการและก็เคสผู้ใช้จริงนะครับวันนี้เรามาที่ไหนเดี๋ยวต้องไปเจอกับทางผู้ใช้จริงก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ชื่อคุณลุง
ชื่อชาญทองสุขครับ
ครับอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่หมู่สี่บ้านทุ่งมะกรูด
ครับ
ตำบลดอนชัยเอมครับ อำเภอท่ามะกา
ครับ
จังหวัดกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี
ครับ
อืมกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
กาญจนบุรีครับ
นะครับผมนะคุณลุงชาญครับ ผมต้องสอบถามนิดนึงครับว่ารู้จักผลิตภัณฑ์บีเฮิร์บมานานแล้วหรือยังครับ
ก็นานแล้วครับ
อืม
เออคือฟังดูทีวีมาก็
ครับ
นานพอสมควรครับ
ฮะคนที่จะดูรายการและก็สั่งผลิตภัณฑ์บีเฮิร์บเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีอาการบ้างคุณลุงชาญมีอาการอย่างไรครับ
ครับ ก็มีอาการ นอนไม่สบาย นอนไม่
ไม่สบายตัว
ไม่
อืม
นอนไม่หลับ
นอนไม่หลับ
หลับก็ประมาณสัก สองทุ่มไปถึง
แตกเนื้อหนุ่มหรือเปล่าอายุเท่าไหร่ปีนี้แตกเนื้อหนุ่มเปล่า
แตกครับ
แตกเนื้อหนุ่มนะ
แ
แตก
ฮะเออนะ
น่นอน
เจ็ดสิบสี่ครับ
เจ็ดสิบสี่นี่ไม่แตกเนื้อหนุ่มเขาเรียกวัยทอง
อ่า
<laughs> นะฮอร์โมนมันพลุกพล่าน
ก็แตกมาแล้วห้าสิบกว่าปี
โอเคนะครับแต่คราวนี้ครับเมื่อเกิดประสบปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับก็ทำให้ร่างกายสุขภาพของเรามันรวน
ครับ ก็นอนประมาณได้สองชั่วโมงสามชั่วโมง
นอกจากอาการของการนอนไม่หลับแล้วมีอาการอื่นอีกไหมครับ
มันก็ปวดตามข้อตามเข่าอะไรครับ
มีโรคประจำตัวไหมครับ
มีโรคหัวใจ
โรคหัวใจ
แล้วก็ความดัน
ความดันสูง
ครับ
อ๋อนะครับสองโรคนี้ถือว่าเป็นโรคที่ค่อนข้างจะอันตรายเลยนะปราโมทเป็นบ้างเราตรวจบ้างป่ะ
ไม่ครับผมไม่ได้ตรวจเลย
เออ กินบีเฮิร์บแหละแล้วก็เราสบายในเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว
ใช่ครับ
คราวนี้ผมต้องสอบถามว่ายังรับการรักษาของทางโรงพยาบาลอยู่ไหม
รับอยู่ครับ
ก็ยังทานยาจะไปหาคุณหมอ
ครับครับ
แล้วก็ใช้บีเฮิร์บเป็นตัวเสริม
กินทานทุกวัน
ทานทุกวัน
อ๋อทานทุกวัน
ครับ
ครับ
ทานมานานยังครับผมกับผลิตภัณฑ์บีเฮิร์บของเราเนี่ยครับ
ก็ประมาณ ตอนนี้ประมาณอยู่ สี่กระปุกห้ากระปุก
สี่สี่ถึงห้ากระปุก
สี่กระปุก
ครับ
นะครับคราวนี้ สี่ถึงห้ากระปุกเนี่ย เมื่อทานไปแล้วก่อนและหลังเห็นความแตกต่างเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ก็มี
อ่า
มีตา มันสบายขึ้นนิดหน่อยอะไร
นอนหลับและอาการนอนหลับเป็นไง
ครับ หลับ จากตื่นสามสี่ทุ่มก็ไปตีหนึ่งตีสอง
ก็ยังดีได้นอนเพิ่มเออและไอ้ที่ปวดตามกล้ามเนื้ออ่า
ครับ ก็ดีขึ้นครับ
เออนะ
ก็เดินเหินขับรถขับเรือได้
สบาย
ครับ
แล้วที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับลุงชาญของเราน่ะเป็นเกษตรกรด้วย
ครับ
ทำสวนทำไร่
ทำครับทำนา
ทำนา
ครับ
มันต้องแบบต้องเดินต้องดูอยู่แล้ว
ครับผม
เดินดู
แล้วไอ้ที่ขึ้นลงนาขึ้นรถล่องเรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็ ไปทุกวันครับ
สบาย
ครับ
หูตาเป็นไงสายตา
ก็ขับรถกลางคืนได้
เอาได้เหรอ
เอาขับขับได้ด้วย
ครับ
โอ้
ครับ
เจ็ดสิบสี่แล้ว
ถือ เออเจ็ดสิบสี่นะเออนะถือว่าเป็นสิ่งที่แบบว่านี่ครับสุขภาพดีหาซื้อไม่ได้
อ่า ครับ
นะครับคุณต้องไขว่คว้าเอานิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นครับ
ครับ
เราต้องบอกครับว่าผลิตภัณฑ์ บี Herb ของเราเนี่ยควรจะมีคู่บ้านกันไว้
ครับ
นะฮะอันนี้ไม่ได้ overclaim นะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงครับสำหรับแฟนๆรายการถือว่าเป็นวิทยาทานนะครับอ่าอันนี้คือเคสใช้จริง
ก็เลย ครับ ครับ
ใช่ครับ
นะครับไม่ใช่หน้าม้าแดงสิ้น
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับอยากจะให้ลุงชาญแบ่งปันประสบการณ์นะครับเชิญชวนสำหรับแฟนๆรายการที่เฮ้ยใช่เหรอจริงเหรอจะลองเหรออะไรเขายังลังเลอยู่ลุงชาญเชิญชวนหน่อยครับ
คือ อ่า ครับ อ่า พี่น้องทุกคนที่ ชมอยู่นะครับก็ถ้ามีอาการปวดเมื่อยหรือว่า นอนไม่หลับนะครับนอนหลับแค่ สองสามชั่วโมงตื่นนี่ก็ ผมผ่านมาแล้วครับพอกินบีเฮิร์บเข้าไปมันก็ นอนได้ตีหนึ่งตีสอง ก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ พอเพิ่งกินมาประมาณสี่กระปุกห้ากระปุกครับ
คุณผู้ชมครับรับรู้ข้อมูลดีๆจากเคสประสบการณ์โดยตรงนะครับไม่ว่าจะอายุมากอายุน้อยทานได้ บี Herb ไม่ใช่ยารักษาโรคแต่เป็นสมุนไพรเสริมอาหารอาหารเสริมกันนะครับอยากรู้โปรโมชั่นดีอย่างไรคุ้มขนาดไหนไปติดตามกันครับ